สวัสดีครับผมเซลล์พจน์จากมิตซูรุ่งเจริญ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับรถ เรามาดูว่าผมจะแนะนำอะไรมาดูกันครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวตัวนี้ครับผม ปาเจโร่ อีลิท ขับ 4 นะครับราคาอยู่ที่ 1,634,000 บาท เรามาดูว่าลูกค้าได้อะไรกันบ้างนะครับ โลโก้หน้า ปาเจโร่สปอร์ต สีเงินตัดกับสีรถ กระจังหน้าสีดำ ไฟ LED มาพร้อมกับที่ปัดน้ำไล่แมลงครับ ส่วนด้านหน้าครับผม เซ็นเซอร์หน้า 4 จุด สเกิร์ตด้านหน้า Sport Rider มาพร้อมกับไฟ LED มาพร้อมกับกาบข้าง คิ้วล้อ ด้านบนมาพร้อมกับราวหลังคา ส่วนด้านข้างกระจกมาพร้อมกับ คิ้วกันสาดปาเจโร่ 5มือจับ มาพร้อมกับเบ้ามือจับ กาบข้างประตู ส่วนด้านหลังนั้น มาพร้อมกับครีบฉลาม ไฟท้าย LED ไฟเบรกพร้อมโลโก้ปาเจโร่สปอร์ต เซ็นเซอร์มาพร้อมกัน 4 จุด สเกิร์ตด้านหลัง Sport Rider มาแบบท่อคู่ ด้านบนมาพร้อมครีบฉลาม ไฟด้านหลัง แบบ LED โลโก้ถอยหลัง ปาเจโร่สปอร์ต เซ็นเซอร์ท้าย 4 จุด สเกิร์ตด้านหลัง Sport Rider มาพร้อมกับ ท่อคู่ ด้านข้าง สีน้ำตาล ดูหรูหรา สครับเพจปาเจโร่แบบมีไฟ หน้าจอสัมผัสขนาด 10 นิ้ว เกียร์ 8 สปีด มาพร้อมกับ ระบบขับ 2 หรือขับ 4 ลูกค้าสามารถเลือก ใช้งานแบบไหนก็ได้ กล้องบันทึกหน้ารถ จอกลางขนาด 12 นิ้ว และทั้งหมดนี้ดาวเริ่มต้นที่ 59,000 บาท พร้อมของแถม แบบจุกๆ หรือลูกค้าสามารถเลือกรับได้ที่ดอกเบี้ย 0% นาน 48 เดือน และทั้งหมดนี้ พจน์ขอฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ